ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะภูหาอยู่หากินอีกครั้งหนึ่งครับ ไปเลาะเบิ่งเห็ดป่านะครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับว่ามื้อนี้จะเกิดหรือบ่เกิดจังไดครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันไปเลยครับ ดอกแรกของรายการนะครับผม ทางขึ้นนะครับ เจอเห็ดปลวกนะครับ เห็ดปวก หรือภาษากลางเอิ้นว่าเห็ดโคนนะครับ มีดอกเดียวนะครับ ดอกแรกของรายการ เอาไว้ก่อนครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยครับ มาจุดนี้นะครับ มาเจอเห็ดขอนขาวนะครับ ดอกบานคักแล้ว แต่ว่ายังใส่ได้อยู่นะครับ จุดนี้เคยมาเก็บรอบก่อนก่อนนะครับ จะโดนแล้วได้หลายนะครับ แต่ว่าแห่งโมเมนต์ขอนนี้นะครับ จะเป็นขอนตัวนี้นะนี่ ขอนใหญ่ขอนยาวนะครับ ออกเต็มขอนนะครับ ในรอบก่อนๆนะครับ ผมก็โดนเติบแล้ว มาเมื่อนี้นะครับ มาเจอเห็ดดอกบานครับ แสดงว่าบ่มีคนขึ้นมาเลาะโคกนะครับ ผมมาก็เลยมาพ้อพอดีนะครับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้หรือไปซุปก็แซ่บอยู่นะครับ เห็ดขอนขาวครับผม เก็บมากันไปเรื่อยครับ ดอกบานนะครับ เอาไปซุปนะครับ เพราะว่ามันดอกเริ่มแก่แล้ว ในสีแกงใส่หน่อไม้ก็พอได้อยู่ครับ คันถืกฝนเนี่ยครับ ฝนตกใส่เนี่ยอีกจักหน่อยก็จะเปื่อยนะครับ ว่านี่มื้อนี้มีฝนตกนะครับ ช่วงเช้าๆนี่แหละครับ แต่ก็ตกบ่ริน ฟ้าครึ้มนะครับ ตกบ่แฮง แต่บ่รู้ว่าสวยๆมาสิตกอีกบ่นะครับ แต่ตัวนี้ก็ฟ้าครึ้ม เอานะครับ จุดนี้ได้เห็ดขอนขาวครับผม เก็บตึงกันไปเลยครับ นี่เห็ดบดนะครับ แสดงว่าเห็ดบดเกิด เห็ดขอนขาวเกิดนะครับ เก็บตึงกันครับผม อีกจุดหนึ่งครับ พอได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ เอาละครับพี่น้องครับ หลังจากที่เลาะหาเบิ่งเห็ดนะครับ เห็ดป่าทั่วไปยังบ่เกิดนะครับ ก็ได้เห็ดมา ก็คือเห็ดบดกับเห็ดขอนขาวนะครับ ก็ได้มาส่ำนี้แล้วนะครับ บัดนี้ย่างผ่านป่าหน่อไม้ ก็เลยถือโอกาสเลยนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียโอกาสในการมาหาอยู่หากินนะครับ เข้าป่าหน่อไม้ต่อครับผม หาหักหน่อไม้เอาไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับ หรือว่าแกงก็แซ่บนะครับ นี่ครับ หน่องามครับผม เบิ่งกันไปเลยครับ หน่อไม้นะครับ เกิดอยู่ไกลกอเติบอยู่นะครับ ห่างกอมาจากศอกหนึ่งนะครับ อีกหน่อหนึ่งครับ ผมเอามีดจิ้มไว้แล้วนะครับ มันก็เลยหักง่าย สองหน่องามครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นหน่อสั้น แต่ว่าก็งามดีครับ อีกหน่อหนึ่งครับ งามเลยครับผม ยังมีจิ้มไว้นะครับผม หน่อใหญ่งามครับ ฝนตกนะครับ มันจะมีขี้ดินเปื้อนแน่นะครับ ค่อยไปล้างเอาครับ หนึ่งหน่อครับผม อีกหนึ่งหน่อนะครับ งามๆ ครับ แล้วครับ หลังจากหาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้จักต้มน้อยอยู่นะครับ แล้วไปย่างเลาะเบิ่งเห็ดอีกจักไม้หนึ่งนะครับ เพราะว่าเคยเก็บเห็ดขอนขาวอยู่ไม้นี่ แล้วก็มีเห็ดบดพร้อมนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ อีกขอนหนึ่งนะครับ ดอกแก่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ครับ ถืกฝนนะครับ เริ่มจะเปื่อยบางดอก เติมกันครับผม ส้มนะครับ อันนี้ครับ นี่ก็ได้เติมกันอยู่ครับ ส่วนนี้มันเป็นดอกที่มันเน่าแล้วนะ เกิดรอบก่อนนะ ไม่มีผู้ใดมาเก็บนะ เน่าเบิดนะ ถืกฝนก็เปื่อยก็เน่าไปนะครับ แล้วก็ได้ส่วนหนึ่งอยู่ครับ ที่ก็เสียดายนะครับเนี่ย โอ้ ถืกฝนแล้วนะครับ นะ เกิดเน่าแล้วนะครับ อันนี้ก็ปล่อยหาเก็บเอาดอกที่พอได้ครับ นี่ดอกที่พอเอาได้เนี่ยครับ นี่ได้อยู่ครับ ไปซุปนะครับ ถึงสิเป็นดอกแก่แต่ว่าก็โอเคนะครับ เอาไปต้มซุป แซ่บคือกันครับ กระด้างแล้วนะครับผม ดอกแข็งแล้ว ดอกแก่แล้ว ออกจากไม้เห็ดนะครับ เดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านนะครับ ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้อีกจักสองสามกอก่อนนะครับผม สองหน่อสั้นนะครับ นี่ อันนี้บ่ได้เน่าครับ ได้หน่อเดียวครับผม ครับผม หลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการหาอยู่หากินนะครับ ก็บ่ถือว่าโดนปานใดนะครับ เลาะเบิ่งเห็ดตามไม้ต่างๆ ที่เคยหานะครับ เห็ดที่ตั้งใจมาหาก็คือเห็ดหน้ามุม เห็ดเครื่องนะครับ มันบ่เกิดบ่ออกนะครับ แต่ว่าได้เห็ดที่บ่คิดว่าจะได้นะครับ ก็คือเห็ดบดนะครับเนี่ย เห็ดบด เห็ดกระด้างนะครับ แล้วก็เห็ดขอนขาวนะครับ แต่มามันจะเคืองตานะครับ เห็ดปวกก็ได้อยู่สองสามดอกอยู่นะครับเนี่ย ดอกบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เห็ดปลวกนะครับ หรือว่าเห็ดโคน เห็ดยังบ่เกิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกมา แต่ว่าก็ยังบ่เกิดนะครับ เห็ดบ่ได้เกิดโดนแล้วนะครับ ผม ก็ได้เห็ดชนิดนี้มาแทนนะครับ เห็ดบด เห็ดกระด้าง เห็ดขอนขาว แล้วก็ย่างผ่านป่าหน่อไม้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ หักเอาหน่อไม้นำนะครับ ผม นี่ ได้หน่อไม้ยักต้มน้อยอยู่นะครับ เอาตามอยู่ใกล้ๆป่าเห็ดนะครับ ก็พอได้ไปต้มนะครับ กินกับป่นกับแจ่ว หรือจะแกงก็ได้นะครับ ปอกทุบเป๊ะๆนะครับ หรือว่าฟักให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นก็ได้นะครับ แกงใส่เห็ดกระด้าง เห็ดขอนขาวนี่ก็ได้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ